กระบะปี12 99,000มีที่ไหน
มีที่นี่นะครับน้องนิว
จริงเหรอครับพี่
ครับผม
คันไหนอะพี่
คันนี้ครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ FC ครับผมวันนี้นะครับมาพบกับมิซูมิชุเอ๊ะ
มิซูบิชิครับพี่
มิซูมิชิโอเค
ถูกแล้วพี่
ตาเลยมุกตันเลยทีนี้ทางจะรับก่อนไม่รับนะปีอะไรน้องนิววันนี้
วันนี้มีเป็นมิตซูบิชิปี12ครับพี่พี
เห็นบอกว่า
ครับผม
99,000เราโจหัวก่อนเลย
ได้พี่
ว่ากระบะ 99,000 ปี 12 เนี่ยได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันมีที่นี่นะครับน้องนิว
ครับผม
มาดูกันพร้อมกันเพื่อนๆมิตซูบิชินะครับปี 12 นะครับ KMT นะครับกระบะสายทำมาหากินนะครับหรือว่าจะใช้งานนะครับหรือจะขับเที่ยวขับเล่นนะครับขับส่งของได้ขับธุระได้อะไรได้ได้หมดเลยนะฮะนี่ครับ Mitsubishi Triton แล้วบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสีสันริ้วรอยนี่แทบจะไม่มีเลยขอดูท้ายนิดนึง ไฟสวยสะอาดน้องนิวนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายดูหน่อย
พอไหม
อะไรนะฮะ
พอ
เอาเปิดหน่อยเดียวน้องนิวนี่เป็นคนซื่อป่ะฮะเนี่ยเราอยู่บางซื่อใช่ไหม
คือ
ไม่ใช่ แม็กไรเนอร์สวยสะอาด นะครับแล้วก็ท้ายเดิม มากๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ 99,000 เพื่อนๆย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมีที่นี่นะครับนะที่ PP นั่นเองนะครับกระบะปี 12 99,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าสวยสด งดงามอย่างมากๆเลยเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูฉากนี้ก่อน นี่ครับ 99,000 บาทเพื่อนๆนะครับมาดูภายในสักนิดนึง รถไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับบอกเลยว่ารถเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับเครื่องเกียร์ดีด้วยต่างจังหวัดวิ่งสบายเลยแผงข้างประตูสวยสะอาดนะครับแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะเลยสวยสะอาดนะครับเพื่อนๆดูซะก่อนเห็นไหมฮะ น่ารักนะเบาะเบิกก็สวยดีนะครับไม่มีอะไรขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งน้องนิว
99,000
99,000เท่านั้น
โอ้โห
รถติดชึ่งนะครับคันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันมากๆด้วยติด LPG มาด้วยนะครับน้ำมันได้2ระบบเลยนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าไม่ชอบแก๊สถอดออกได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วแต่ชอบเลยนี่ฮะแผงข้างประตูสวยสะอาดนะครับคอนโซลเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ front นะครับหัวเกียร์นะครับ ช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก2ชั้น3ชั้นได้หมดเลยนะครับแล้วก็ <laughs> เบาะยังสวยอยู่นะครับแคปเป็นไงฮะแคปเป็นไงฮะ แคปก็ถือว่ากว้างขว้างมากนะฮะ
ครับผม
ครับไม่มีใครรับแล้วฮะเย็นแล้วฮะมืดแล้วหมดแรงแล้วครับ คันนี้เป็นแคปด้วยนะครับปี 12 ด้วยนะครับแล้วก็ภาษีนะครับยังไม่ขาดด้วยนะครับทุกอย่างนี่พร้อมใช้งานอย่างมากๆเลยไม่แพงอ่ะกระบะ 99,000 ปี 12 อ่ะ โอ้โห ถูกไหม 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 โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับน้ำตาจะไหลแล้วขึ้นไปทำไมครับเนี่ยผู้จัดการเรา มาขอดูห้องเครื่องหน่อยห้องเครื่องสวยสะอาดคานหน้าเดิมนะครับ หม้อกรองอากาศนะครับซอกมุมก็ถือว่าเดิมเครื่องยนต์เดิมสนิทมิสหายหัวฉีดนี่นะครับสวยๆเลยฝากระโปรงก็เดิมอ่ะโอเคนะครับขอบคุณด้วยวันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเหนื่อยกันมากๆขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับที่ช่วยพี่พีรีวิวจนถึงตอนเย็นกันเลยนะจ๊ะทุกคน อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ มิตซูบิชินะครับปี 2012 นะครับเป็น 2.4 แคปด้วยนะครับ 2 ระบบนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ 99,000 บาทเพื่อนๆนะครับ รีบมาใช้รีบมารับกันนะจ๊ะ ช้าอดหมดนะจ๊ะพี่พีก็พยายามนำรถสวยๆดีๆถูกๆเนี่ยเอามาฝาก FC กันนะฮะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มาฝากไว้ยามค่ำคืนนั่นเองนะจ๊ะ เนี่ยอยู่นอกสตูแล้วก็สวยนะเพื่อนๆไม่ใช่อยู่ในสตูสวยอย่างเดียวนะ 99,000 บาท มารับกันเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากนะครับโซนด้านหลังนะครับก็เป็นรถบ้านฝากขายนะเพื่อนๆนะครับก็ล็อกละ 2,500 นะครับรายละเอียดเนี่ยนะครับแจ้งไว้ที่เพจร้านนะครับสามารถเข้าไปชมกันได้รายละเอียดคือจอดรถมีชงรถให้อะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะครับเอาผ่านก็ไม่แพงนะเรามีทั้งหมด3คันนะครับมาเลือกชมกันได้วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะไม่ได้ฝ่าย FC ไหมเนี่ย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราจะได้หารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้ท่านเลือกชมอีกมากมายเลยครับ
ครับผม